เรื่องราวของละครของเราอย่างที่บอกว่าจับในเรื่องราวของหลายๆอย่างมา
ค่ะ
บางทีก็ไปล้อหนังบ้างล้อละครบ้าง
โอ้โหประจำ
รู้จักเรื่องนี้ไหม
เรื่องอะไร
Karate Kid The Karate Kick
รู้จัก
เด็กใช่ไหมกับคาราเต้
คิด
ของเราเนี่ยออกมาเนี่ยว่าเอ๊ะทำไมมาทำตามเราอีกแล้ว ของเราทำนี่เขาฉบับฝรั่งของเราฉบับญี่ปุ่น
อ๋อมันเกี่ยวกับ
คาราเต้คาราเต้นี่ก็ต่อสู้เยอะแยะแล้วนะของเรา The Karate แล้วยังมี kick เราไม่คิดแล้วเรา kick kick เตะเลย
มีทั้งคาราเต้มีทั้งเตะเลย
kick เตะเลยเน้นเตะอย่างเดียว
ว่ากัน
แล้วเตะนี่เน้นคนด้วยนะคือจะเตะใครก็ไม่สะใจเท่าเตะแก
ชื่อเรื่องเหรอ
นี่แหละเพราะฉะนั้นจะต้องเลือกคนเตะด้วย
ย้ำ
ชื่อเรื่องของเรา
ว่า
วันนี้คืนนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับ The Karate Kick จะเตะใครไม่สะใจเท่าเตะแกเชิญ
ขายกาแฟเนี่ยฮะ
ใครใคร
วันนี้ แก อ๋อนี่เป่านี่แปร เสร็จแน่ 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 อันนี้แปรนะ
อะไรอ่ะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็ลอยเต็มตลิ่ง
เฮ้ย บ้า
น้ำก็นอง
น้ำก็นองน้ำก็ลอยบ้านป้าแกดิ ไอ้นี่คนที่ไหน
ที่ไหนจุ่ม
ร้องเพลงลอยกระทงยังร้องผิดเลยเนี่ย ต่างด้าวเนี่ยฮะ
นี่อย่าบอกนะว่าเอาไอ้สำออยมาแข่งคาราเต้
เฮ้ยวันนี้แกได้เห็นฤทธิ์ฉันแน่
ถูกต้อง
ไอ้เหยียนผู้วันก่อนแกกระทืบฉันไว้กับเพื่อนฉัน วันนี้แกตายแน่
ต้องใจสู้
เฮ้ยเฮ้ย นี่ปล่อยนี่
เป็นแฟนกับเขาเธอตัว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับโอ้ปล่อยก่อนได้ไหมครับเนี่ย
น้องจัง เป็นแฟนกับเขานะ
เดี๋ยวก่อนนะครับนี่เพื่อนเพื่อนอ่านเพื่อนเพื่อนนี่นั่งอ่านหนังสือไปหาอ่านหนังสือข้างในห้องไปเออไปไปไป เอาเข้าไม่ได้ ไอตอนออกออกได้ไอตอนเข้าพอแล้วครับ เชื่อผมสินะ นี่ปล่อยให้ผมแบบอยู่แบบสบายใจได้ไหมผมอยากอ่านหนังสือ โอ้ทำไมรบกวนผมจังเลยอะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมก็อดไม่ไหวอะนะเนี่ย ปล่อยมือผมได้ไหมเดี๋ยวใครมาเห็นเชื่อผมดิ
ไม่เป็นไรหรอกน้องจัง
นี่จริงหรือจริงหรือเล่นเนี่ยถามจริง เอ๊ะชีวิตมีแต่ผู้หญิงว่าพัวพันตลอด เออพอเถอะครับปล่อยปล่อยมือปล่อยมือนะ ปล่อยเถอะครับขอให้ผมเรียนจบก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเราค่อยเจอกันทีหลังนะผมจะเก็บไว้ให้คุณคนเดียว ผมจะไม่ให้ใครกินของผมเลย ไปเข้าไปเถอะนะเชื่อเหอะแล้วเราค่อยเจอกันผมจะอ่านหนังสือไปอยู่นี่เอง ผมชอบอ่านการ์ตูนครับเวลาว่างๆจริงๆเวลาว่างผมก็ไม่ชอบทำอะไรอยากให้มันว่างไปเลย อย่าเพิ่งกลับนะครับ ไปหาอะไรเล่นหลังเรียนไหม ไปเถอะครับเชื่อผมเถอะนะวัยกำลังเรียนเราต้องตั้งใจเรียนหนังสือพ่อแม่อุตส่าห์ส่งเงินให้เรียน
เขาไปก็ได้
เฮ้ย ตีอ้วนวันนี้ไม่ทำรายการปลดหนี้เหรอ
โอ้โห
แหม
ดูมันทัก
ธรรมดาอยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ
โหน่งจังไม่ใช่ตีอ้วน
เอ้ยทำอะไรนั่งนั่งทำอะไรอ่านหนังสืออะไรอ่ะ
ผมอ่านหนังสือการ์ตูนครับพอดี
เหรอ
ผมก็ไม่มีอะไรทำผมก็เลยว่างๆมานั่งอ่านหนังสือ
อันนี้โหน่งจังวะเนี่ย
โหน่งจัง
เหรอ
อันนี้หักจังวะ
คากิคากิ
อ๋อคากิ
อ่า
โอ้
คากิไง
อ๋อคากิ
พี่ชายเราอยู่ชั้นมมมหกพี่ชายเรา
ชื่ออะไรอ่ะ
เนื้อติดหนัง
อันนั้นมันขาหมูแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่ผมผมขอผมอยู่แบบคนเดียวสบายใจดีกว่าแล้ว คุณจะไปไหนก็ไปแล้วกัน
เฮ้ยทำไมนายไม่หัดเล่นกีฬาบ้างวะมัวแต่อ่านหนังสือเนี่ย
ผมก็ตั้งใจที่ว่า
เนี่ยแกกินอย่างเดียวเราอ้วนเลยเนี่ยจนอ้วนหนักเลยเนี่ยนี่นี่นี่เราไปสมัครมาแล้ว นี่ปีนี้ฉันจะลงไปแข่งคาราเต้
อะไรอ่ะ โอ้ ทำไมแกชอบไม่กลัวเจ็บเนื้อเจ็บตัวเหรอ
เฮ้ยเป็นกีฬาที่อ้วน
ปีที่แล้วแกก็โดนเตะจนหน้าหักมาทีนะ
เอ๊ะตีอ้วนทำไมเล่นกับพี่อย่างนี้
ชีวิตเราก็มีแค่หนังสือการ์ตูนกับเรื่องผู้หญิงแค่นั้นเอง
อันเรื่องหลังเนี่ยเรารู้อยู่แล้ว เรารู้อยู่แล้ว กลางค่ำกลางคืนเรารู้แล้วนายไม่ค่อยชอบนอน
เอานอนได้ไงต้องทำการบ้าน
โอ้ทำการบ้านถึงตีสี่ตีห้าถึงเรียบทางด่วนเลยเหรอ
เอาแกเห็นเหรอวะ
เห็นสิ
เอาแล้วตีสี่ตีห้าแกยังไม่หลับไม่นอนเหรอวะ
เอานั่งอยู่หลังรถนายไง ลองขยับขาดินี่นี่ นี่ นี่นี่ มีท่าด้วย
ว้าว ว้าว โอ้
ฝึกไว้ฝึกไว้ นี่
ถนัดขวานะ
ถนัดขวาก็ออกถนัดขวาก็ออกมานี่ออกนี่อ่า เล่นไม่เป็นเลย ไม่เป็นเลย
ฉันว่า เราต่างคนต่างไปดีกว่า ไอ้ฟู่อะที่นายจะไปแข่งกับมันนะ
ไอ้นี่มันขี้โกง
ไอ้นี่พูดถึงไอ้ฟู่ที่มันยื่นยื่น
ใช่มันแชมป์ปีกายไงแชมป์คาราเต้โรงเรียนปีกายไง
โอ้ไอ้นี่
ไอ้นี่คบไม่ได้
ไอ้ฟู่เนี่ยนะ
ดู คบได้ที่ไหนไอ้นี่มันมีเพื่อนที่ไหนเล่า
มันก็คนดีคนนึงแหละ
โอ้โห
นายอย่าไปหาเรื่องเขาแล้วกัน
โอ้โห
เฮ้ยเขาไม่ใช่คนอย่างนั้น
โอ้โห
เชื่อไหม
ไอ้ฟู่คนอย่างมันเนี่ยไม่มีทางเรียนจบหรอก
โอ้ยจบได้ไงก็คนอย่างนั้น
โกงเพื่อนก็ปานนั้น
ไม่เอางานเอาการการบ้านก็ไม่ทำลอกแต่เพื่อน
ให้เพื่อนทำให้ลอกหมดทุกอย่าง
โอ้โห
มันมีเงินไงมันคิดว่าเป็นนักกีฬาดีเด่นของของโรงเรียนไง
นี่ถามจริงมันไม่ห่วงพ่อห่วงแม่มั้งเหรอที่ส่งมาเรียน
มันจะคิดที่ไหนเราคนในฟู่เป็นคนมีความคิดที่ไหนเรา
โอ้ไม่รู้เลยว่า
คุยอะไรกันวะ
ผมก็มานั่งอ่านการ์ตูนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วเพราะเพื่อนชวนนั่งด้วย งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกันผมไม่ไม่มีธุระอะไรผมกลับก่อนนะ
ไอ้อยู่ให้มีเรื่องก่อนให้กลับ
ผมไม่อยากมีเรื่องด้วย
เดินนี่ นี่ มีเรื่องแล้วมีเรื่อง
เออกี้พี่พี่เป็นอะไรไปอ่ะ
หลับ
หลับเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ชื่ออะไร
นี่นี่ฟูจัง
ฟูจัง
เนี่ย
หล่อจัง
หล่อ ทุกวันไม่ไม่เล่นคาราเต้
อ๋อคาราเต้
เล่นคาราเต้แล้วเวลาเราพักผ่อนเราจะไปที่ไหนกัน
คาราโอเกะ
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
ไปคาราโอเกะเราก็ไปร้องเพลง
คาราบาว
เต้นไปเต้นมาเหงื่อมันออกเกิดการคันเราก็ต้องใช้
คาราไมาย
โอ้
แต่พอเราเต้นมากปวดหัวทำไงดีนะกินอะไร
พาราเซตามอล
แม่มันเนี่ย เกือบไม่ได้คาลาลาพาสตามอล
นั่งโง่
มีปัญหาเหรอ พรุ่งนี้จะมีการแข่งขันระหว่างแกกับฉันคาราเต้เมื่อปีแล้วแกก็แพ้ฉัน
ก็แพ้เพราะแกโกงไง
โกงไอ้
เฮ้ยอย่าทำอะไรเขาเลย
ผมจะมาเตะดังหักเลย เออ
โอ้แค่นั้นเขาก็ไม่มีหายใจแล้ว
แล้วปีเนี้ย ฉันก็ต้องเป็นแชมป์ พอฉันฝึกคาราเต้มาเยอะ พอฝึกคาราเต้เหนื่อยปั๊บเราก็ไปเที่ยว
คาราโอเกะ
ถ้าปวดหัวล่ะ
คาคาราเมลชั่น
คาราเมลชั่น
ช้า
อะไรนะมีบอกด้วยช้าๆดิเขาบอก
นี่อย่าไปกวนใจเขาดิเขากำลังโมโห
ทำไมอ่ะ หืม
เออเออ ตบผมไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมทำไมวะ
ฮะไม่ได้ข่าวแกเป็นเด็กใฝ่เรียนเหรอ
เออโอ้ โอ้ผมเจ็บผมอ่ะเฮ้ยช่วยหน่อยดิ
เราเราเห็นอยู่
โตไปอยากเป็นอะไรอ่ะ
เป็นผู้ใหญ่ โอ้ โอ้ดึงผมไหมเนี่ย โอ้ ผมเจ็บนะครับเนี่ย
กล้าเหรอ
ครับพี่ เอา ต่อยผมไม่ตายเลยเนี่ยเอาดิ
หาแต่เรื่อง ฮะ
นี่ไม่ใช่เพื่อนเราเหรอเนี่ย
มานี่นี่
เออรังแกเราเนี่ย
ฟู
อะไรคากิ
ฉันอยากบอกแกให้แกเลิกพฤติกรรมแบบนี้ซะไม่งั้นฉันจะสั่งสั่งสอนแกได้ไหมพรุ่งนี้แกอาจจะไม่ได้แข่งด้วยเพราะแกต้องแพ้ฉันอยู่ตรงนี้
ก็สั่งสอนเลยเฮ้ย
เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้ย
ไอ้เฮ้ยโอ้ย
เล่นมันลูกพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ใครมีโทรศัพท์ว่าถ่ายคลิปไว้หน่อย
ทำไมอ่ะ
อยากเห็นเลือด
เฮ้ย
เอ็นแกขาดแล้ว
เฮ้ย
พรุ่งนี้อย่าลืมไปแข่งขันกับฉันแก
คากิเป็นไรเปล่า
สลับเอง
เอ้ยอย่าทำอะไรผมเลย
กราบฉัน
โอ้ยผมไม่กราบหรอกถ้าไม่ใช่พ่อใช่แม่ผมก็ ไม่ไม่กราบหรอกครับ ไม่ใช่คนที่ผมรักนับถือผมก็ไม่กราบหรอกครับ
กราบ
ผมไม่กราบครับ เฮ้ยไม่ตายเลย จะลุกทำไม ลุกแล้วก็ไม่ช่วย
จะกราบหรือไม่กราบ
ผมไม่กราบครับ เฮ้ยไปทำเขาไหม เฮ้ย พูดจัง พอเลยอย่าทำเขาเลยสงสารเขา
ถ้าแกไม่กราบฉันต้องโดนอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ครับ ยอมเพื่อแกนะ
เฮ้ย
จำไว้นะข้างหน้าข้างหลังนะ อย่ามายุ่งกับฉัน รู้เปล่ารู้เปล่า รู้ไหม
ถีบเขาไหมอะกราบแล้วเนี่ย
ถีบไม่หงายท้อง
ไม่ใช่ลูกผู้ชายหรอก
แล้วพรุ่งนี้
ปวดขาหมดเลย
แม่
อะไรกันลูกหนู
มันมันทำหนูอ่ะ มันแกล้งหนู
มันทำอะไรลูกหนูลูก
มันนั่งมันนั่งแล้วมันด่าหนูอ่ะ
ทำไมทำไมแกด่าลูกฉัน
โอ้ยังไม่ทำอะไรเลยครับ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้ได้ไงอ่ะ มานี่เลยมานี่เลย
เออสองสองหนึ่งลุมหนูอ่ะ
ใครใครคะลูกหนู
สองคนอ่ะ
สองคนนี้เหรอหนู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 มานี่สิลูกมานี่สิลูก เขารังแกเพื่อนหนูเหรอ
เขารังแกหนู
ตายแล้วรังแกหนูเหรออะลูกหนูลูกหนูเขารังแกลูกหนูเหรอ
ใช่เขาอยู่ในรูหนู
โอ้ มัน มัน มันอยากจะเล่นอะไรมันก็เล่นไป มันไม่ได้ห่วงเขาจะต่อยังไงเลย
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
โอ้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอ้เนี่ย
พวกโอ้ย
พวกผมไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยถามถามน้องน้องเสื้อเขียวก็ได้เขานี่ลูกคุณก็ลูกครูทำผม
มันตบหน้าหนูอ่ะจนจนแบบเส้นมันยึดเลยแม่
โอ้ยนี่แกตบหน้าลูกฉันเหรอถ้าลูกฉันเสียโฉมว่ายังไง
หันหลังหันหลังให้แม่ตีเลยหันหลังหันหลัง
ฉันรู้นะนายคิดอะไรอยู่อ่ะ
เงื้อแรงๆลงค่อย
ๆทำเลยทำไม่ถูกอย่างนี้ทำไม่ถูก
ๆอย่าเจ็บไหมล่ะ กลัวไหมอย่างเงี้ย
อ่าอย่างนี้ได้
เนี่ย เนี่ย
เอออย่างนี้ได้ โอ้ย มันก็เสียวอยู่นั่นแหละ
ไม่เสียว ผิดอะไรก็ผิด
ให้รู้จักหลาบจำด้วย
แอ๊กแอ๊ก
โอ้ย
สมน้ำหน้า
เอาผมยอมรับผิดแล้วอะ
ตีอีกลูกตี
ผมยอมรับผิดแล้วครับโอ้ย
ยังไม่พอ
ผมเจ็บผมปวดพอแล้วพอไอ้พอแล้วพอ
แล้วนี่อะไรเนี่ยหนังสือหนังสือเรียนเนี่ยฮะ
มันกำลังชาอยู่ โอ้โห
ลักษณะถลอกนี้ต้องใช้ยาต้องใช้ยาอะไร
คาราสตบ โอ้สถานไปทั้งก้นเลย
ไปเลยไปเลยเราอะลูกหนูไปโรงพยาบาลก่อนนะลูกนะไปคุณหมอพันแผลหน่อย
เอาแล้วไม่พาเพื่อนผมทำแผล
อันนี้ไปเลยไปเลยลงค่าสัตว์ไปก่อนเลย ไปเลย
คนเดียวเลย
โอ้อะไรของครูเนี่ย
เรานี่หัวโจกเลยมีเรื่องเขาทุกวัน มาเลย มายืนนี่เลย มายืนตรงนี้
อย่าซ้ำซ้ำที่เก่าไม่ได้เลย
ตรงนี้ยืนเลยตรงนี้
โอ้ผมทำอะไรอะครับ
เหยียบไม้เลย
เอ้าเหยียบทำไมอะ
เอาไม้ออก เอาคาบไว้
เออ แล้วจะเหยียบทำไมอะครับ
ก็เหยียบให้คาบไงคาบก่อน
ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ผมเหยียบ
ฝั่งนี้ครูเหยียบ
เอาว่าฝั่งนู้น
ยกสองขาขึ้นเลย ยกสองขา
คนนะครับไม่ใช่ซุปเปอร์แมนนะครับ
โง่โง่เข้าไปผมจะไม่ทำแล้วครับ
ผมจะไม่ทำแล้วครับๆผมจะไม่ทำแล้วครับ
ดัง ดังๆจนกว่าครูจะกลับมา
ฝนตกแล้วไม่กลับอีกเหรออ้วน
เอ้า
ฝนจะตกแล้วไม่กลับอีกเหรอ
นี่มาทำอะไรครับเนี่ย
เปลี่ยนหลอดไฟเลย
มาเปลี่ยนหลอดไฟ
อืม
เออดับดับติดติดเหมือนกันเนี่ย
ใช้หลอดเปลี่ยน
ทำอะไรอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย
แต่งตัวงี้ผอมั้ง
เปลี่ยนหลอดนี้นี่ใช้หลอดอะไรเนี่ย
หลอดตะเกียบเบอร์ห้าเนี่ยประหยัดไฟ
อืม
จริง
นี่หลอดตะเกียบปะเนี่ย
อืม
โอ้หาซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
โอ้ทั่วๆไปแล้ว
ทั่วไปนะประหยัดไฟไหมเนี่ย
ประหยัดไฟ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอ้โหแล้วถ้าให้ประหยัดกว่านี้มีไหม
มีก็ดับไฟทั้งบ้านเลย
เหรอคือถ้าจะประหยัดกว่านี้ก็คือดับไฟเลยแต่นี่ก็ประหยัดสุดๆแล้วมั้ง
ประหยัดสุดๆ
เปิดทั้งวันทั้งคืนประหยัดไหม
โอ้ประหยัดสิ
ประหยัดมากไหม
ก็มากเลย
แล้วถ้าจะประหยัดสุดๆเลยคือ
ปิดไฟไง
เอาเอาเปลี่ยนเปลี่ยนให้เลยเปลี่ยนให้เลยโอ้เปลี่ยนให้เลยโอ้โหไม่รู้นะเนี่ยว่าหลอดตะเกียบประหยัด
อ้าว
เดี๋ยวกลับบ้านนี่จะเปลี่ยนให้หมดเลยเป็นหลอดตะเกียบหมดเลย
โอ้แล้วจะขึ้นได้ไงเนี่ย ดุนตัวหน่อยอ้วน
เดี๋ยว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  แม่ เอาของดีๆมาบอก เราเตี้ยมันไม่ถึงหรอก
ใช่
อ้า แล้วเจ้ากระไดมาหาป้าเหรอ โอเคไหม
โอเคแล้ว
โอ้โหสุดๆขอบใจมาก
ครับผม
เขาเรียกหลอดตะเกียบใช่ไหม
เขาหลอกหลอดตะเกียบเบอร์ห้า
หลอดตะเกียบประหยัดสุดๆที่บ้านใช้ไหมเนี่ย
ประหยัดสุดๆใช้
อ๋อ พรุ่งนี้เอามาเปลี่ยนทั้งโรงเรียนเลยนะ
อืม
จะได้ประหยัด
ดีดีดีไปละ
แต่ถ้าให้ประหยัดสุดๆคือ
ปิดไฟทั้งบ้านเลย กลับละ
คุ้มจริงๆ <laughs> ลูกชิ้นหรือหัวเด็กอะครับ
ลูกชิ้นเออเราจำชื่อนายไม่ได้นายชื่ออะไรนะ
อ๋อโหน่งจังครับ
นงจัง
ใช่ โอ้ไปกินดีอย่างนั้นมันก็หมดช้าเลย อันนี้
อะ
อันนี้นิสัยจริงเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้ถ้าซื้อแกงถุงแกงอะไรมาก็เจาะแล้วก็ดูดเงี้ยเหรอ
ประหยัดขี้เกียจล้างถ้วยล้างจาน
รู้ป่าวว่าวันนี้ผมมีข่าวดีที่จะบอกด้วย
ข่าวดีอะไรอ่ะ
คือผมอะ แอบชอบคุณอยู่นะ
ฮะ
คือผม
ฮะ ฮะ
อะไรหายเราจะหาทำไมล่ะครับ
ไม่เอากัน
คือผมอะชอบ พี่จังมาหลายปีแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งเลย
โอ เออบอกตรงนะ <laughs> คือคือเรายังเป็นเด็กอยู่แล้วเรา
คือ แต่ว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบว่า
อย่าพูดเลย
มันก็ คือ สุดท้ายแล้วผมจะกลับบ้านช่วยผมสักหน่อยแล้วกัน ห้าสิบบาท
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาทถ้าแบ่งเป็นดอกก็ดอกละยี่ครับ
มากับใครเนี่ย
ดีนะจอดรถอยู่ข้างหลังครับ อันนี้ให้จริงๆ
ฉัน เออ
ผมให้คุณนะ
เออคือว่าปกจังเออถ้าเรารับไปอ่ะเราว่ามันน้อยไปอ่ะเราอยากได้ดอกไม้ที่มันเยอะๆอ่ะ นายนายนายว่างไหมอ่ะ
ทำไมก็ตอนนี้ก็ว่างอยู่อ่ะ
วันเออวันที่สามสิบพฤศจิกา
อืม
ว่างไหม
สามสิบแล้ว ทำไมอ่ะจะไปไหนอ่ะ
สามสิบหรือว่าวันไหนก็ได้แต่ว่าห้ามเกินสิบธันวา
ทำไมอ่ะเขาบอกมาสิ
เราจะพาจะพานายไปไปซื้อดอกไม้
ที่ไหน
มันมีงานงานหนึ่งอ่ะราชพฤกษ์ร่วมใจอ่ะรักพ่อหลวง
โอ้ยงานนี้ผมต้องไป
มันมีดอกไม้นานาพันธุ์อ่ะมีการแสดงเยอะแยะมากมายเลยอยากให้นายไป
โอ้
ไม่ได้จัดที่ไหนเลยจัดที่นี่สวนราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่สวนราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่
วันที่เท่าไหร่นะ
สามสิบพฤศจิกาถึงสิบธันวาสามสิบพฤศจิกาถึงสิบธันวา
เอาเอาเอา ไม่เป็นไรผมจะพาคุณไปแล้วกัน
ไปนะ
นะผมพาคุณไป
ว่าแต่ว่าทำไม หนังสืออะไรทำไมโดนฉีกโดนอะไรอย่างนี้
โอ้ไม่มีไม่มีอะไรครับคือผมมีเรื่องกับเพื่อนๆนิดหน่อยครับ
มีเรื่องกับใครอ่ะ
มีเรื่องไม่ไม่เป็นไรแล้วครับ
เดี๋ยวดูสิ
ให้มันผ่านๆไปครับ
ใครเตะปากมา ปากนายแตกอ่ะ
ก็พอดีเอ่อฟู่จัง มีเรื่องกับฟู่จังอ่ะ
มีเรื่องใครนะ
ฟู่จัง
ไอ้ฟู่
ทำไมอารมณ์มันขึ้นง่ายอย่างเลย
โกรธแทนไอ้ฟู่มันเลวมันเป็นคนนิสัยไม่ดี ฉันรู้แล้วนะ ฉันรู้แล้ว ว่าจะให้ใครปราบไอ้ฟู่ ฉันรู้แล้ว
ใครอ่ะ
ก็เธอไง ฉันมีพ่อเป็นนักคาราเต้ไปฝึกฝนกับพ่อของฉัน
ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
ไปหาพ่อฉัน
เอาไปไปไป
เร็ว คารวะท่านพ่อ
คารวะคารวะโอ้ท่าน
มีอะไรอ่ะ
ท่านพ่อมีเวลาซ้อมนานเนาะ
มีอะไรลูก
ก็คือ
นี่คือเพื่อนของของลูกพ่อ จะให้มาเรียน
นี่เป็นใครเนี่ย
ลูกไง
ลูกฉันเหรอ
เออ
ฉันเคยได้กิ้งก่าตอนไหนเนี่ย จำไม่ได้แล้ว
นี่เพื่อนของลูก
ชื่อว่า
ชื่อว่า
นงจังครับ
มาทำไมเนี่ย
เขาจะมาฝึกคาราเต้กับพ่อพ่อช่วยสอนเขาหน่อยนะ
อาจารย์สอนท่าเด็ดๆเลย
ดีดีดี
ท่านี้มีชื่อว่า
ท่าอะไรครับ
นกกระเรียนปราบเซียน
นกกระเรียนปราบเซียนลุกเลย
ท่าไหนอาจารย์
เป็นท่าคาราเต้ที่สุดยอดวิชา เกิดพลาดพลั้งประการใดแล้วใช้ท่านี้สู้ได้เลย
พูดเป็นเล่นป่ะ
จริงๆ เอาลมปานเข้าไปท้อง ปล่อยท่าทั้งแปดออกยกขาขึ้น
ยกขาขึ้น
สยายปีก ลืมตาอ้าปาก แล้วก็พือปีก หัวโขกเอาหัวโขก
จานงู
จัดการเลยใช้ท่าไม้ตายสู้มัน กลัวงูเหรอ เขาให้กลัวงู เขาให้กลัวงูไม่ให้กลัวไอ้นี่
ไม่เคยเล่นกันอย่างนี้นะ
เขาให้กลัวงูกลัวอะไรนี่แล้ว จัดการเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
งูหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมผมทำไม่ได้ไงอาจารย์โง่คอหักเลยอ่ะ
เก่งมากเลยน้องจัง
เฮ้ยผมทำไม่ได้ไงอ่ะ
ต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวใครแล้ว สู้ได้ไม่ว่ามาไม้ไหนสู้ได้ทั้งนั้น เอาละ
เฮ้ยมันเหมือนมีแรงขึ้นมาเลยอาจารย์
ฉันขอตั้งชื่อแกว่า
ชื่ออะไรพ่อ
โหนงจังบรรลัยกันณบัดนี้
โหนงจัง
บรรลัยกัน
ตาย
เด็กคนนี้ไม่ใช่คนเดิมแล้ว
ใช่
เขาเป็นคนใหม่แล้ว
ใช่
เขาพร้อมที่จะต่อกรกับแกแล้ว
ใช่ ใช่
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อะไร
ฉันมาแล้ว
ใครอ่ะ เฮ้ย เนี่ยใคร
อากิฉันดีใจที่เอ็งลงแข่งแทนฉัน
วันนี้ฉันจะทำให้สำเร็จได้เลย ไอ้นี่แล้วกดน้ำหนักด้วย ไปแล้วมั้งเล็บเนี่ย มา
ไอ้สองคนไม่เกี่ยวนะ
น้องแจงสู้น้องแจงสู้เขานะ น้องแจงสู้
เอ้ยเอ้ย เอ๊ะ ระวัง ระวัง
น้องแจงสู้ น้องแจงสู้เขา
สองตัว
น้องแจงสู้เขานะ
เอ้ย สู้ ระวัง
อย่าลูก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยระวัง ระวัง โอ้พี่เฮ้ยเฮ้ย ลงดิพี่นี่อันนี้ไม่ใช้ท่าไม้ตายโดนไม้ก็ตายซะแล้ว
เฮ้ย
เกี่ยวแล้วด้วยอ่ะ
กัน
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว ชนะได้ไงวะเนี่ยชนะแล้ว
เอ็งทำได้แล้ว
อ่าขอบพระคุณด้วยครับ ชีวิตเหมือนการต่อสู้ครับคาราเต้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะสู้ก็สู้แบบ
อ่าการต่อสู้คาราเต้
ไป
กีฬาว่ากันไปนะครับขอบพระคุณไว้ด้วยนะครับสนุกกันต่อเลยครับ
ค่ะ นะคะอ้าวขอบคุณมากค่ะ อ้าวไปที่มาม่าฮาหลังฉากเลยค่ะ